สำหรับคนที่ว่างงานในช่วง โควิด แบตเตอรี่ทั่วไปมันจะมีนี่ฮะเห็นไหม ตัวปรับเห็นไหมต้องต้องต้องใช้นะ เพราะว่ามันจะเป็นการลดรอยต่อระหว่างเบอร์ สมมติจากเบอร์เบอร์หนาไปเบอร์บางนึกออกปะ เราก็ต้องใช้ตัวนี้เลื่อนเป็นการเป็นการเชื่อมต่อเบอร์ คือคือปกติถ้าเราใส่ใส่พลาสติกครอบเงี้ยปุ๊บใช่ปะเราก็เลื่อนปุ๊บให้เนี่ยมันมาเสมอกัน นึกออกปะถ้าเลื่อนปุ๊บมันมันมันจะมันจะเพเยอกันอ่ะเนี่ย พูดไงดีอ่ะมึงคอยดูอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม เออ ไอตัวเนี้ยการเลื่อนตรงนี้มันเป็นการเชื่อมรอยต่อระหว่างจากเบอร์หนึ่งไปอีกเบอร์หนึ่ง เห็นไหม สมมติเราเราใช้เบอร์หนาแล้วเรามาต่อด้วยเบอร์นี้ ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวเชื่อมรอย เหลื่อมนิดนึง อ่ะไปดูกันเดี๋ยวตอนนี้ไม่เข้าใจหรอก วันนี้เป็นการตัดสไตล์วินเทจนะครับก็คือเขาเรียกว่า undercut นะฮะ การจะตัดผมพวกเนี้ย มึงต้องมั่นใจด้วยในการลงมาเลื่อนลงไปอันนี้ผมเสี่ยงมากเพราะว่าผมใช้กระจกเป็นเอ่อโทรศัพท์นะฮะ เอาเลยดีกว่า อ่าเรามีกระจกประตูพอจะช่วยได้
วิกฤตโรคใหม่
เอาตรงไหนก่อนตดปกติแล้วแต่ผมจะชอบไล่ตรงนี้ก่อนนะฮะตรงนี้ไว้ที่หลังได้
จะอยู่อีกนานแค่ไหน ไม่มีใครรู้ แต่อย่าเสียความมั่นใจ แม้วันนี้
หรือจะไล่ตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วแต่
จะมีคนขายมากกว่าคนซื้อ หรือคนขับมากกว่าผู้โดยสาร
ถ้าตรงนี้นะผมแทบจะไม่ไม่ได้ใช้หวีรองเลย
ขอเพียงคนไทยยังสู้ เราต้องผ่านมันไปได้
เอานี้ดีกว่า กันทางบ้านไม่มั่นใจ
ขอเป็นกำลังใจ
เราใส่เบอร์ใหญ่ก่อนนะฮะ
ให้คนไทยทุกคนผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปด้วยกัน
นี่นะ อย่างที่บอกเลื่อนไอ้นี่ขึ้น ให้ให้มันไม่เพเยอะให้มันสนิทกัน
มั่นใจสู้ไปด้วยกัน
อ่ะอย่างเงี้ยใส่เบอร์ใหญ่ก่อนเลยไถเลยปั๊บดูระดับ ได้ไหม มั่นใจมั่นใจวาดโค้งไป วาดโค้งลงไปด้วยความมั่นใจ ถ้าเราไม่มั่นใจมันจะ ยิ่งเละ อันนี้เราเริ่มจากเบอร์หนาก่อนกันเหนียวเนอะป่ะถ้าเราเริ่มเบอร์สั้นเลยเนี่ยไอสัตว์แหว่งแล้วแก้ไขลำบาก ตัดเองได้ด้วยนะฮะ <laughs> ถ้าใครไปตัดให้ให้คนอื่นมันจะง่ายหน่อย ถ้าตัดเองเราไล่ก็ประมาณเนี้ย ไล่จากเบอร์หนาก่อนไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไล่นะเอาเอาตรงนี้ก่อนไฮไลท์มันอยู่ที่นี้ทรง undercut อะด้านข้างนะฮะเปิดหู ทรงวินเทจนะฮะ เขาว่ากันว่าเป็นทรงที่ใครตัดกันเท่ไม่รู้จริงหรือเปล่า แล้วข้างหลังทำยังไง กูทำอย่างนี้ มั่นใจ แต่ถ้าเกิดมึงไปตัดให้คนอื่นเขามันจะง่ายมึงจะสามารถใส่ขึ้นไปได้ได้เลยแต่กูตัดเองกูไม่มั่นใจกูเลยใส่จากด้านข้างไป เพราะว่าเนี้ยเราเริ่มจากเบอร์หนาไงเราเลยไม่ต้องกลัว อ่ะ อันนี้ก็คือด้านนี้กับข้างหลังแล้วยังไม่จบนะ ข้างนี้ก่อนแล้วค่อยมาไล่เบอร์เล็กลงไปนะ พักปัตเตอร์เลียนมาหน่อยเดี๋ยวมันร้อนแต่ไม่ร้อนเลยนะมันเป็นแบบชาร์จแบต ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะไม่ได้ขาย แต่ว่ามีขายเยอะแยะนะตามร้านทั่วไปตามห้างเดี๋ยวนี้ใช้ได้เลย มาข้างนี้ต่อ คือถ้าเกิดเราทำให้คนอื่นเนี่ยมันจะง่ายแต่ผมทำเองไงผมถนัดขวาผมก็ ท่านี้ โหยากเหมือนกันไว้เพราะว่าปกติใช้กระจก เดี๋ยวไปกลัว มั่นใจใส่เลย เราเริ่มจากเบอร์ไหนที่บอกนะฮะ เราต้องมั่นใจใส่เลยวาดโค้งไปฮะวาดโค้งไปแบ่งผมแบ่งผมให้เป็นร่องหัวเห็นไหม มั่นใจใส่เลย โค้งไป เห็นไหมเห็นระดับแล้วต่างแล้วเห็นไหมมีสอง layer แล้ว แล้วเราจะต้องใช้เบอร์เล็กเนี่ยเพื่อเปลี่ยนเบอร์เล็กเนี่ย เราต้องใช้เปลี่ยนเบอร์เล็กเนี่ยเพื่อที่ว่าไล่เก็บให้มันลงไปอีกระดับหนึ่งนะฮะแต่อันเนี้ยเราวาดแนวไว้ก่อนกันพลาดนะฮะ สำหรับมือใหม่ นะตอนเนี้ย เป็นครั้งแรกที่ไลฟ์แบบ ใช้โทรศัพท์ด้วย มั่นใจใส่เลยฮะ เดี๋ยวเท่เอง ทางซ้ายหรือเปล่าวะ อ่ะไม่ได้ใช้ขวา วัดสร้างสร้างสร้างเส้นโค้งมาฮะเรากะเอาเส้นโค้งบนตรงนี้แนวเนี้ย แนวข้างเนี่ยนะฮะ มั่นใจใส่เลย พอถึงข้างหลังทำไง เมื่อกี้ไล่ไปอย่างนี้อันนี้ข้างนี้ไป อ่าท่านี้ท่าไหนกว่าอ้อมหลังนี้ สำหรับท่านที่ตัดเองนะแต่ถ้าคนที่ตัดให้คนอื่นเนี่ยมันจะง่าย เจ็ดเคไม่ธรรมดานะฮะโอเค เริ่มเห็น layer ชัดเจนแล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์เล็กลงนะฮะตอนนี้ข้างบนทำไงฮะ ผมมีเทคนิคหนึ่งนะเว้ย มันจะเป็นการมันเป็นหลักธรรมชาติมากเลยครับเพราะว่าสรีระของผมของหัวเราเนี่ยมันจะแบ่งผมให้เราโดยอัตโนมัติ ประมาณนี้เว้ย นึกอะไรไม่ออกนะใช้กรรไกรก็ได้นะหรือใช้ปัตเตอร์เลียนก็ได้ มึงมัดจุกกลางไว้เลยมึงพยายามรวบจุกให้ขึ้นตรงกลางไว้กลางหัวอย่างเงี้ยนะ นึกออกปะเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยเออเงี้ยอ่ะสมมุตินะประมาณนี้นะ แล้วมึงใส่เลย มั่นใจใส่เลยเหมือนเดิม ปิดแหวน ถอดแหวนไอ้ถอดนี่ก็ได้ นี่ฮะคือตรงกลางผมนี่ทำยังไงเพราะว่าด้วยสรีระของหัวเนี่ยมันจะแบ่งความยาวผมเป็นอย่างเงี้ยโดยอัตโนมัติมึงมัดมึงรวบจุกให้ได้มึงรวบจุกให้ได้ เดี๋ยวมันจะแบ่งให้มึงเองโดยอัตโนมัติ โดยประมาณนี้ สมมตินะ อ่ะ ถ้าไม่มั่นใจเราเริ่มจากใส่ เอ่อตัวรองนะฮะถ้ามึงกลัว กลัวแหว่งกลัวแหว่งเยอะก็ใส่รองหน่อยรองเตี้ยๆลงก็ได้ นะอ่ะมัดจุกก่อน รวบรวบเข้ากลางเลย พอพอมันกลางอ่ะกลางวะ <laughs> พอมันกลางแล้วอ่ะด้วยสรีระของความโค้งของหัวมันจะแบ่งผมลงไปแบบโดยธรรมชาติเองอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆ เดี๋ยวนะ
ไม่ได้มาเรียกร้องอะไร
จริงๆต้องใช้หวีแต่ไม่เป็นไร
แค่ต้องการมาใช้คำ
ดิบ งานวินเทจดิบ
บอกคนนั้นให้รอหน่อยนะขอเวลาไม่นาน
อ่ะ
สิ่งที่เราได้สร้างกันมา
อ่ะสมมติประมาณนี้นะ
ที่มันพังต้องถึงเวลา
มั่นใจ ใส่
ไม่อยากฟังก็ฟังหน่อยนะใช้เวลาไม่นาน รู้ไหมว่าฉันก็อบอุ่นแต่เวลาที่เธอนั้นโอกาสไม่ต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้ที่มีเธออยู่ข้างกันแต่วันนี้ฉันแค่มาลาไม่ได้มาเพื่อจะทำตัววุ่นวาย กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ ให้วันที่เคยมีเรา ก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Only one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร
นี่ เห็นไหม ด้วยธรรมชาติของผมครับผมมันจะแบ่งความ สั้นยาวของมันให้มันเอง เห็นไหมถ้าด้านด้านด้านหน้ายาวไปก็ออกได้
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ
ถ้าด้านหน้ายาวไปออกได้จริงๆต้องใช้หวีช่วยนะ ที่จะเดินมาหยิบ
ไม่อาจที่จะย้อนคืน
ด้านหน้ายาวไปออกได้ เหมือนเดิม
เธอก็ไปไม่
รูปไว้กลางๆฮะเดี๋ยวธรรมชาติของผมอ่ะมันจะธรรมชาติของหัวเนี่ยมันจะแบ่งความระดับสั้นยาวให้เราเอง
แล้วจะไปให้ไกล
มั่นใจใส่เลยเหมือนเดิม
รู้ไหมว่าฉันก็อบอุ่น เวลาที่นั้นโอกาสมันต้องพูดอะไรฉันก็ยิ้มได้แค่นี้ที่ยังแข็งแรงแต่วันนี้ฉันแค่มาลาไม่ได้มาเพื่อเธอทำตัววุ่นวาย
โอเค เห็นไหม ธรรมชาติของ รูปลักษณ์ของหัวเรามันโค้งใช่ไหมฮะไอ้ไอ้ตรงเส้นผมมันจะแบ่งให้เราเองอันนี้เป็นวิธีแบบ อ่าวิธีรัดง่ายๆนะฮะแล้วแต่เราจะปัดซ้ายปัดขวานะแล้วแต่ ถ้าอย่างนี้มันยังยาวไป เราเล็มออกได้ แต่ผมเวลาปัดผมปัดฝั่งนี้มันพอดีไง อ่ะ อ่ะสมมุตินะ บางคนชอบสั้นบางคนชอบยาวแต่ผมว่า โดยปกติตรงเนี้ยมันยาวไปสำหรับสำหรับประมาณเนี้ยเอาออกอีกได้ แต่ผมว่าชอบประมาณนี้นะฮะเพราะว่ามันมันทำอะไรได้หลายอย่างแต่ผมลองทำวิธีที่ถูกให้ดูแล้วกัน แบ่งผมเข้าไปตรงกลางเหมือนเดิมมัดจุกมัดจุก กะว่า กึ่งกลางศีรษะอยู่ไหนมัดจุก มัดจุกมัดจุกด้วยนิ้วนี่แหละ อ่ะพยายามรวบรวบจุกให้ได้กลางๆประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะ มั่นใจมั่นใจใส่เลย
เขาเข้าใจ แค่ขอให้เขาเข้าใจ
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆธรรมชาติของผมเห็นไหมฮะความโค้งอ่ะมันจะแบ่งความยาวสั้นให้มันของเราเองนะฮะ นี่ประมาณนี้ข้างหน้านี้แล้วแต่ชอบ ได้เลยนะฮะ ถ้าเรามีหวีซอยอยู่แล้วมันก็ไม่ต้องกลัวไอ้ถ้าเรามีตัวไอ้เนี่ยตัวรองหวีของปัตเตอร์เลียนอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากนะ รวบมั่นใจใส่เลย ชอบเพลงนี้ อ้าวไม่มาเว้ย เน่ประมาณนี้ฮะอ่าต่อไป ตอนแรกอะที่เราเปิดตรงเนี้ยเปิดโค้งบนเนี่ยเราเริ่มจากไอ้ตัวอันอันหนาใช่ไหมใช่ไหม ต่อไปเราก็เปลี่ยนมาเป็นอันสั้น ถอดออกปุ๊บ พอถอดออกเสร็จปุ๊บเห็นไหมที่ผมบอกว่ามันปรับเพเยอก็ไม่เพเยอได้เห็นไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยตัวก้านปรับเนี่ย เห็นไหม เราปรับให้มันเพเยอเพราะว่าเราจะเป็นช่วยที่ผมบอกมันช่วยในการระหว่างเชื่อมจากเบอร์ใหญ่เบอร์หนึ่งอ่ะมันจะถูกเชื่อมด้วยตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นให้มันเพเยอ แล้วเราก็ใส่หวี หวีรอง คือปัตเตอร์เลียนทุกรุ่นเนี่ยมันแถมหวีรองมาหมดแล้วฮะเดี๋ยวนี้นะฮะ เมื่อกี้ไอ้ตัวลายใหญ่อะเบอร์ใหญ่เนี่ยเราใส่ข้างบนสุดเลยใช่ไหมแต่เบอร์เล็กเราเอาแค่ประมาณแค่นี้พอครึ่งนึงประมาณหูเนี่ยอะ ยากเว้ย นี่ก็ได้อ่ะ โอ้แม่งไม่มีกระจก มั่นใจใส่เลย โหยากเว้ย เห็นไหมอย่างนี้ก็ได้ อย่าไปกลัว ถ้าแหว่งก็แก้ได้มันก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆจนถึงโกลนโกนหัว เห็นไหม จับหูไว้ มันไม่ได้กลัวหูแหว่งหูขาดอะไรหรอกนะแต่ว่า ผมมันจะตัดไม่เข้าถ้ามันติดหูมันจะมีความยาวตรงนี้ซ่อนอยู่ เห็นไหม มานี้ เบอร์สั้นจริงๆแล้วว่าเบอร์สั้นเนี้ยมันต้องไล่ข้างหลังด้วย วันนี้มันจะยากหน่อยถ้าคุณไล่จากไล่เองให้ให้ลูกค้าหรืออะไรเงี้ยมันจะง่ายแต่ผมทำเองผมก็จะจะจะใช้วิธีแบบ ของผมยากๆหน่อยก็คือไล่แม่งเงี้ย ถ้าใครตัดผมตัวเองก็ทำแบบผมก็ได้นะฮะ จับอ้อมอ้อมอ้อมหัวแม่งไปอย่างงี้ นี่โค้งมาอย่างงี้ ข้างหลังเนี่ยถ้าใครมีแฟนมีเพื่อนมี ลูกอะไรเงี้ยให้ช่วยตัดได้นะ เป็นกิจกรรมในครอบครัวสนุกดี แต่ผมไม่มี โอเค แล้วเมื่อกี้ฝั่งนี้เปิดหูแล้ว มาข้างนี้บ้าง เหมือนเดิมมั่นใจใส่เลย ถ้ามีหวีรองอย่าไปกลัว
กำลังจะเมา ตัวกูเบาโดนอะไรคงไม่ต้องเดา
รวบหูไว้ไหมไม่ได้กันหูแขว่งนะ <laughs> มันตัดไม่เข้าเอ้ยมันหูมันบังผม
แบงพันที่เต็มกระเป๋ายกแรงๆกูแดกรัวๆมันกูไม่กลัวปวดหัวเวลาตื่นสาวๆเข้ามาทักเอาไว้ค่อยนัดแล้วค่อยไปซัดเวลาอื่นจะอยู่กับเพื่อนอยู่กับพ้องฮิปฮอปกำลังเฟื่องฟูไอ้พวก hater มึงอย่ามารอไอ้น้องมึงไม่ใช่เพื่อนกูไฟหมดกูไม่เคยบ้าแต่กูเมากูนักล่าหลายๆคนบอกให้นั่ง
โดนคิ้วปะวะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ทำยากไงมันไม่ใช่กระจกมันเป็นโทรศัพท์
ตอนที่กูโฟลว์มัน control ยากขึ้น
กูทุ่มทุนขนาดไหนมึงดูกันเนี่ย ไม่เสี่ยงหรอกครับเพราะว่ามันมันไม่นี่ได้ไงมันก็แก้ไขได้ อ่ะ ทีนี้เห็นไหมเห็นตรงขั้นมันไหม มันมีความรู้สึกว่าเอ้ยแม่งยังไม่ไม่ balance เราปรับไอ้นี่ฮะ เมื่อกี้มันมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเราปรับลง เนี่ยเนี่ยเราปรับไอ้ก้านนี้ลงให้มันหายไปเหยอะปุ๊บเห็นไหมเห็นมันเพเยอะไหม เราปรับให้หายเพเยอะแล้วใส่หวีรอง แล้วเราก็จัดการกับรอยต่อมันมันดูเป็นขั้นเห็นไหม ยากไหม ข้างบนยังยาวอยู่นะใส่ออก มั่นใจและใส่เลยอย่างที่บอก รวบจุกกลางรวบจุกกลาง รวบจุกกลางมั่นใจมั่นใจใส่เลย ติดแหวนนะฮะ แหวนพระนี่ที่ที่นิ้วกูเนี่ย <laughs> อ่าเอามาเห็นไหม ข้างหน้าข้างหน้า รวบมาพยายามรวบมาตรงกลางด้วยความโค้งของศีรษะเราเนี่ยมันจะทำให้ผม balance ของมันเอง เห็นไหม มั่นใจแล้วใส่เลย ขออภัยช่างตัดช่างตัดผมด้วยนะถ้าผิดวิธีนี้เป็นวิธีลัดนะฮะ ก็ก็ถูกถ่ายทอดจากช่างตัดผมนั่นแหละฮะ อาจจะขออภัยถ้าทำให้ทุกท่านได้งานน้อยลงนะฮะ ยุคนี้ก็ต้องช่วยกันเนาะนะฮะเอาไว้พอหมดโควิดปุ๊บให้เขาไปใช้บริการท่านเหมือนเดิมก็ได้นะฮะ แน่ประมาณนี้ แล้วก็แล้วแต่จะเซตนะฮะ เราเซตนี่แหละแล้วเราอย่าลืมเอ้ยเซตแล้วเราอย่าลืมย้อมนะฮะ ลิ้นพันเลยจะตลกเลยไม่ตลกเลย นะแล้วแต่เราจะปัดซ้ายปัดขวานะหรือจะปรับเซตตั้งอะไรก็แล้วแต่นะฮะ โอ้ โอ้ อย่างเท่ โอเคขอบคุณที่รับชมนะถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ไปแชร์ไปแล้วเราไปแต่งรายละเอียดหน้ากระจกอีกทีนึงเพราะตอนนี้ผมมองไม่เห็นเลยนะใช้โทรศัพท์ ถัดให้ทุกคนดูนะฮะ ประมาณนี้เป็น แนวทางเดี๋ยวเราไปแก้รายละเอียดอีกทีอีกนิดหน่อยมองไม่เห็นจริง <laughs> โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมและแชร์ไปถ้ามีประโยชน์นะจ๊ะฝากติดตามเพจเฮียสายเบิร์นด้วยนะเว้ย